สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ มาครับผมวันนี้ก็ถึงคิวของบอสจระเข้แทนแล้วนะครับผมเป็นตัวถัดไปครับที่จะเอามาลองกับสกิลโดนแน่นอนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวบอสจระเข้ไปในตัวด้วยเลยละกันนะผมน่าจะครบรอบ 3 ปีแล้วนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยละกันผมในสมุดสะสมนะว่าใช่ 3 ปีหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมจำถูกหรือเปล่านะครับผม ย้อนกันไปนะครับผมน่าจะใกล้ครบ 3 ปีพอดีเป๊ะๆผมรู้สึกว่าจะออกมาในช่วงครบรอบเดือนกันยายนเหมือนกันนะครับผมครบรอบครึ่งปีนะครับไหนดูซิเริ่มงงแล้วนะครับผมชินจังนี่คือปีที่แล้วนะครับผมโอเค ถัดมาครับผมปีนี้ 2 ปีที่แล้วนะครับผมรอบ 7 บาปแล้วก็อุลตร้าแมนครับ 3 ปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็บอสจระเข้โอเคอยู่นี่ครับผมเปโรโรมาเดือน 10ครับผมแสดงว่าบอสจระเข้มาเดือนที่ 9 นั่นเองนะผมก็ตรงตัวเป๊ะๆครับผมสรุปรวมทั้งหมดนะผมครบรอบ 3 ปีเต็มนะครับผมสำหรับบอสจระเข้ในเดือนหน้านี้นั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวมารีวิวฉลองครบรอบ 3 ปีบอสจระเข้กันเลยดีกว่านะผมซึ่งโอ้โหออกมาถึง 3 ปีแล้วนะครับอย่างที่รู้ๆกันบอสจระเข้นี่ยังคงใช้ได้ดีมากๆความถึกก็ยังดีมากๆอยู่ค่าแฝงความแม่นยำ skill ก็โหดสุดๆไปเลยนะครับผมถือว่าครบเครื่องในตัวตัวเดียวครับแถมยังมี combo ตัดแร่ในตัวอีกด้วยนะผมถือว่า good job มากๆครับสำหรับตัวนี้ออกมายาวนานก็ยังคงโหดจัดๆอยู่นั่นเองนะผมทำให้ตัวเกมเนี่ยไม่กล้าออก Ranger ที่โหดเหมือนบอสจระเข้ออกมาใหม่กันเลยนะครับผม ก็มารีวิวกันก่อนดีกว่านะครับผมบอสจระเข้ครับเป็นสายพลังธาตุน้ำผมพวก status ต่างๆนี่ผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะว่าบอสจระเข้มันเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าผมจะพูดเชิงเปรียบเทียบเอาละกันนะผมเมื่อเทียบกับ Ranger สายพลังยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมอย่างเช่นตัวโอลิเวอร์ครับล่าสุดเลย ตัวบอสจระเข้ของร่าง max ครับพลังโจมตีรวมอยู่ที่ 670,000นะครับผมแต่ว่าโอลิเวอร์ร่าง max เหมือนกันครับผมพลังโจมตีรวมอยู่ที่ประมาณ 900,000 ผมก็ตามปีที่ออกมาผมผ่านกัน 3 ปีก็ควรจะอัปเกรดขึ้นมาประมาณนี้อยู่แล้วนะผมส่วนพลังชีวิตนะผม ตัวบอสจระเข้นั้นจะอยู่ที่6ล้าน5เกือบ6ล้าน6ครับผมส่วนโอลิเวอร์พลังชีวิตจะอยู่ที่8ล้าน5ครับก็ผ่านมา3ปีก็ควรจะอัปเกรดขึ้นมาประมาณนี้ผมแต่ถ้าเมื่อเทียบกับตัวของอาดัมนะผมบิดาแห่งเราทุกๆคนนะผมพลังชีวิตเนี่ยจะขึ้นไปถึง 10 ล้านกันเลยทีเดียวครับผมแสดงว่า Ranger ใหม่ๆนี่พลังชีวิตนี่จะอยู่ที่ประมาณช่วง 8 ล้านกว่าๆนะผมจนถึงกระทั่ง 10 ล้านกว่าๆนั่นเองนะผมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวนะผมว่าตัวเกมเนี่ยจะใส่ให้ตัวไหนเยอะน้อยแค่ไหนนะผมส่วนพลังโจมตีรวมอาดัมนี่อยู่ที่ 1 ล้านกันเลยทีเดียวนะผมก็เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาภายใน 3 ปีนี่ เยอะใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าบอสจระเข้นี่มีข้อเสียนิดนึงครับผมตรงที่มันเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะช้าผมใส่เกียร์ให้มันวิ่งไวสักจุดหนึ่งก็จะดีผมหรือว่ามี buff วิ่งไวในทีมช่วยมันวิ่งได้เร็วขึ้นก็จะมาเติมทีมกันได้ทันนั่นเองนะครับผมส่วนหน้าของระยะยืนครับผม220 จุดครับก็ถือว่ายืนค่อนข้างที่จะกลุ่มหน้าหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสายพลังครับผมยืนแบบนี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะยืนไกลไปซะด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับสายพลังอย่างตัวบอสจระเข้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของหลบ skill เราก็ต้องใส่ให้มันเยอะๆนิดนึงครับผมตั้ง skill ก็ใส่ให้มันเยอะนิดนึงเกิน 80 up ก็เรียกได้ว่าโอเคมากแล้วนะครับผมส่วนคาราทา Ranger ครับตัวนี้น้อยมากๆอยู่แล้วใครมีนี่คือควรจะเอามาติดทีมอย่างมากเลยนะถ้าไม่มีตัว Ranger เล่นด้วยนี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับควรจะเอามาใส่ทีมอย่างแน่นอนครับผมใครยังไม่มีครับ ID ใหม่ๆหรือว่า ID เก่าแล้วก็ตามผมรอเดือนหน้าได้เลยครับครบรอบ 8.5 ปีมีตู้พิเศษนะครับผมใช้ตั๋วครบรอบ 8.5 ปีในการเปิดกันฟรีๆนะผมสามารถลุ้นรับบอสจระเข้กันได้อย่างง่ายดายกันเลยนะผมออกค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะผมสำหรับคนที่ยังไม่มีก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นเอามาติดในทีมแล้วก็ใช้งานกันได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับผมส่วน skill ที่1ครับของบอสจระเข้เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการตี cri แบบพื้นที่นะผมต้องบอกว่าให้ตัวอื่นช่วย buff cri ผมทำให้ทุกๆตัวเนี่ยสามารถตี cri หมู่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สร้างเกราะเรื่อย 2.7 เท่านะครับผมส่วน skill ที่2ครับ skill ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการจะใช้เลยครับผมนั่นก็คือ skill damage 40 เท่าทะลุอมตะบวก knockback นั่นเองนะครับผมซึ่ง skill buff ที่1ครับจะกว้าง 330 จุดครับผมส่วนในการ buff เป็นตีพื้นที่เนี่ยจะกว้างขึ้นประมาณ100กว่าจุดนะผมแต่ผมจำไม่ได้ว่า100เท่าไหร่นะผมต้องไปอ่านรายละเอียดเชิงลึกกันอีกหนึ่งครั้งนะผมส่วน skill damage ที่2นี้จะกว้างถึง 500 จุดกันเลยทีเดียวครับผม ซึ่ง skill นี้ครับเมื่อบวกกับเพิ่มระยะความกว้างของ skill ของ buff จากเอลซ่าแล้วนะผมก็กว้างไปอีก 20% กันเลยทีเดียวนะผมถือได้ว่ากว้างอีกเกือบ100เลยนะครับผมถือว่ากว้างมากนะครับผมโอ้โหก็รวมเป็น600จุดได้ครับทะลุทะลวงมากนะผมสำหรับ skill นี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับผมแล้วก็ความสามารถเปิดครับเป็นตัดแร่อย่างที่เรารู้ๆกันดีนั่นเองนะครับผม ส่วนเกียร์ที่ผมใส่ครับก็เกียร์หมัดลับของริวโกอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามี skill โดนแน่นอนนั่นเองครับผมแล้วก็ใส่หน้าของหมวกรูดอฟคริสต์มาสไปครับแล้วก็ใส่ที่คาดผมของไอผมเพราะว่าจะลดแร่2จุดนั่นเองครับผมบอสจระเข้นี่ถ้ามีเกียร์ดีๆนิดนึงครับผมพยายามใส่ให้มันลดแร่อย่างน้อย2จุดนะผมก็จะดีเยี่ยมแก่การใช้งานนะครับผมแล้วผมก็รวมๆนะครับผมจะใส่ลด cooldown Ranger ไป2จุดใหญ่ด้วยกันนะครับผมมาจากหมัดริวโกบวกกับทางด้านของหมวกรูดอฟนั่นเองส่วนเกียร์ฟรีนะครับผมก็ใส่เป็นคอรองเท้ากระเป๋าไปก็ได้นะผมใครอยากได้ damage ก็เป็นธนูนะครับผมแล้วก็โล่การปกป้องแล้วก็เข็มขัดน้ำตานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวไปทดสอบใน stage หลักกันสักหนึ่งรอบแล้วก็ไปปิดท้ายกันด้วย PVP กันดีกว่าครับผมว่าความแม่นยำของบอสจระเข้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมา stage หลักกันก่อนนะครับผมด่านประจำครับ 396ครับผมมาดูความสามารถของบอสจระเข้กันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาลองดูกันครับผม ใน stage หลักนี้เราดูความแม่นยำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันแม่นเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผมมา โอเคขัดฟันไปแล้วครับผม buff หน้าป้อมค่อนข้างที่จะใกล้ skill ติดหัวค่อนข้างที่จะไวออก damage ปั๊บโอเค โอ้ถือว่าไกลเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อกี้นี้ใช้ได้ครับใช้ได้ปึ๊บโอเค โอ้โหออกถี่มากครับผม เพราะว่า cooldown skill นั้นจะอยู่ที่ 5 วินั่นเองครับผมสำหรับ skill knockback อันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยครับผม ลดจากปกติจาก 9 วิเหลือเพียงแค่ 5 วิเท่านั้นเองนะผมออกกันรัวๆเลยเดียว ขนาดผมไม่ได้ใส่หน้าของอัตราการใช้ skill นะครับเนี่ยโอเคโอ้โหทีเดียวเปรี้ยงเดียวผมพวกลูกน้องตายหมดเลยนะโอ้กว้างถึงตัวนี้เลยนะผมปราสาทด้านหลังตรงประตูเลยนะผมเรียกได้ว่าโอเคเลยครับผมไกลมากใช้ได้ใช้ได้โอเคเลยเอามีใครมาช่วยเนี่ยอ๋อเบนิมารุนะครับผมโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับการ test นะครับผมใน stage หลักนะครับความถึกอะไรก็รู้เรื่องอยู่ครับผมลง skill ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลองกันใน PVP ของจริงกันเลยดีกว่าผมในลีกเรา Master 2อันดับ 145 ขึ้นไปนะผมมาช่วงกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์แล้วนะผมมาลองดูดีกว่าว่าเราจะเอาบอสจระเข้ไปใช้งานได้ดีแค่ไหนนะผมเมื่อใส่ skill โดนแน่นอนสำหรับการ knockback นั่นเองนะครับผมมาทีมนี้กันดีกว่า มาจัดการธาตุไฟด้วยบอสจระเข้กันดีกว่านะครับผมมาลองดูกันลุยกันดีกว่าปั๊บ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 นะครับผมเรียกออกมารัวๆปั๊บปั๊บปั๊บออกมาบอสจระเข้ครับผม เราจะจัดการด้วยบอสจระเข้ผมสำหรับ baki นะครับผม meta ใหม่ใช้กันเยอะนะใช่ไหม baki เราก็ค่อนข้างที่จะแพ้ baki ค่อนข้างเยอะด้วยนะผม มาลองดูกันดีกว่าบอสจระเข้จะช่วยเราปราบ baki ลงได้หรือเปล่านะครับผมช็อตนี้ โอเค stun ไปเรียบร้อยแล้วนะผมคอยสังเกตนะว่าธาตุไม้นี่โอ้โหโดนกระเด็นไปแล้วนะผมอาดัมเมื่อสักครู่นี้ ในทีมผมนี่มี knockback อยู่ตัวเดียวครับผมนั่นก็คือบอสจระเข้นั่นเองครับถ้าเห็นกระเด็นกระดอนนี่คือมาจากบอสจระเข้เท่านั้นนะครับผมดูได้นะครับว่าแม้แต่อาดัมธาตุไม้ก็ยังโดน knockback จากบอสจระเข้นะครับผมเรียกได้ว่าหมัดริวโกนี่ ใส่เข้าไปแล้วเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมากนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ตัวของหมัดริวโกให้บอสจระเข้ก็ใส่เป็นเกียร์ธรรมดา7ดาวถูกต้องไหมครับผมพอใช้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า knockback กันรัวๆครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำหรือธาตุไฟนะครับผมส่วนธาตุไม้ก็จะเห็นน้อยหน่อยครับผมหรืออาจไม่เห็นเลยนะครับแต่พอใส่หมัดริวโกเข้าไปครับเหมือน baki กันเลยนะผมประสิทธิภาพนั่นก็คือ knockback กันรัวๆครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามแต่นะครับผมเรียกว่าสุดยอดไปเลยนะครับผม มา test ทีมถัดไปกันดีกว่าครับขอไม่ใช่ทีมที่เมื่อกี้มีตัวบินผมก็เลยขอผ่านมานะครับผมทีมนี้โอเคโอ้โหบวกเยอะด้วยถอยกันดีกว่าครับผมทีมถัดมาโอเคทีมนี้แล้วกันนะครับผมพอได้อยู่มาลุยกันต่อครับผมเอาบอสจระเข้ไปปราบปราม ranger ทุกตัวนะผมเอาให้กระเด็นให้เรียบเลยนะครับผม ความแม่นยำนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับผม ขนาดไม่ใส่เกียร์ skill โดนแน่นอนก็แม่นอยู่แล้วครับผมเราใส่ skill โดนแม่นแน่นอนนี่ก็คือโดนกันรัวๆโดนกันทุกตัวนะครับผมแทบจะหลบกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหแล้วบอทก็รู้มากด้วยนะผมพยายามหยุดบอสจระเข้ไม่ให้เราปล่อยรัวๆด้วยนะครับผมช็อตนี้แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับผม ปล่อยใช้ยังไงเราก็สามารถปล่อยได้อยู่ดีนะครับผมเพราะว่า cooldown Ranger เราเพียงแค่2วิเท่านั้นเอง2วิหรือเปล่าใช่ครับประมาณ2จุดกว่าวินะครับผมจำไม่ได้นะครับว่าใส่แล้วลดเหลือเท่าไหร่นะครับผมมา knockback กันรัวๆครับผมไม่ต้องหวังพึ่งตัวเบามายากลก็ได้หวังพึ่งบอสจระเข้นี่นะครับผม โอเค knockback กันรัวๆไปเอาเรื่องเอาเรื่องไงเอาเรื่องโอ้โหรู้สึกว่าทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะถมเถเลยนะครับผมไม่ต้องเจอกับ baki สุดโหดที่ stun รัวๆนะครับผมเจอบอสจระเข้เราผลักกันรัวๆครับไม่ต้องทำอะไรกินกันเลยนะครับผมตัวชนนี่ก็ยืนค้ำกันไม่อยู่ครับเพราะว่าโดนกระเด็นเรื่อยๆนะผมถึงแม้จะไม่ตายแต่ว่าปวดให้กองหน้าเขาถอยหลังไปเรื่อยแล้วเราก็ไปยัดหน้าป้อมขยับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนี่เป็นใจความหลักที่ทำให้บอสจระเข้ต้องการความแม่นของมันเลยนั่นเองนะผมคิดว่าผมอาจจะใส่ยาวๆเลยก็ได้นะครับผมถ้าใช้งานได้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ปิกาจูนะครับผมโอ้โห เอาเรื่องแล้วลองดูแล้วกันนะครับผมเจอทีมนี้หน่อยมาสักหนึ่งทีมกันครับผมก่อนจากกันไปมาดูกันว่าบอสจระเข้เราจะเอาอยู่หรือเปล่าครับผมตีศักยภาพกันเยอะเลยทีเดียว มา ลองดูกันครับผมลองดูกัน โอเค มาเจอกันหน่อยครับผมโอ้ baki stun ไปแล้วนะผมฝั่งผมโดนเรียบร้อยนะครับผมโอเคเป็นไงครับเป็นไงโอ้ฝั่งตรงข้ามบอสจระเข้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเนี่ยมาเป็นฝูงเลยแต่ว่าเรียบร้อยครับผมโดนเรากำจัดเรียบโดน knockback รัวๆนะผมโอ้ยังไม่ตายครับโดนเรา knockback รัวๆเท่านั้นเองนะผมช็อตเมื่อกี้นี้ โอ้โห เอาแล้วไงเขายังอยู่เป็นกองอยู่นะครับผมแต่ว่าโอเคโดนฆ่าไปแล้วนะผมจากเอลซ่าของผมครับใส่อัปเกรดท่าได้มันนะผมตีหนักแน่นอนครับท่าน้ำโดนเข้าไปคือเรียบนะครับผมบอกเลย โอเคได้อยู่ครับได้อยู่แบบนี้ GG ครับผมเรียบร้อยไป ความสามารถในการ knockback ของบอสจระเข้แม่นยำขึ้นหลายเท่าตัวผมแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดแบบ maximum เลยสงสัยผมคงต้องใส่ตัวของสนับมือให้กับบอสจระเข้กันยาวๆแล้วล่ะครับผมแล้วก็ไว้มารอดูทางด้านของเกมรับกันบ้างดีกว่าว่าเกมรับเราจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคโอ้คุณตีเล็กนะผมขอบคุณที่มาแจกแต้มนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันให้ฟังนะครับว่าบอสจระเข้ในเกมรับที่ใส่ skill โดนแน่นอนเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมในวันปิดลีก PP หรือว่าในไลฟ์สดเลยละกันนะครับผมก็รอติดตามครับอาทิตย์นี้มีไลฟ์สดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย